เรื่องฝืนเล่น ให้คนสนเต แต่คน หากคอย เขาสั่งเขาปล่อยเขาด่า มีแฟนก็คือพี่บ้า เธอรับสภาพบ่ไหว น้ำตาตกไหลตกใส่ไหมโครโฟน พ้องอยากสิตูนเวทีแค่คอหักได้ หัวตือหัวตือ
เออหัวเตือน
แท้นอ
น้อง
คนทั้งหลาย
ทั้งหลาย
งูบอกว่าคอยสิตาย หัวใจสลาย
ใจ สลา
แล้วนอ
ย
ตลกอกหัก คนหักสะบัดนานี้ เก่งบนเวที
อยู่บน เวที
เหตุงานมีคน
มีคน
หัวเราะ แต่ชีวิตจริง ความหักที่ทิ่มลง
พี่หมอครับ
คอ
รับ
จบการแสดงแล้วนอขอลง
ขึ้นเวทีด้วยครับ มีคนขอขึ้นเวที
ไปนั่งห้อง ตลกอกหัก คนหักสะบัดนานี้ เก่งบนเวที เหตุยังมีคนหัวเราะ แต่ชีวิตจริง ความหักที่ทิ่มลงคอจบการแสดงแล้วน้องขอลง ไปนั่งห้อง
ว้าว
ขอบคุณครับ
เอาเพลงจืดจึงนี่ล่ะ
จ้า
กะอิหยังก็กระเทยประท้วง
จะเทพประท้วงตี
จ้ะ
กระช่างกระช่างฉันบ่สนใจ
เอาสั้นบอกอีจอย
<laughs>
จะเทพประท้วงบอกพี่จอยขา
จ้า ค่ะ
<laughs> พี่จอยใกล้แน่ไปมือดีค่ะมือใดนั่นพี่จอยสิฉีดวัคซีนค่ะ
ได้ซุแนวได้ซุแนว
เอา
มักจะบอกว่ามึงจะบอกเป็นหนังเนี่ย
อันไฟจำเพลงนั้นได้บ่
เป็นไงคะ
ยังกันเนี่ยแม็กแฮมบักฮัม
ว้ายโดนแล้ว
และทางอีสาน
แต่ก่อนข่อยซื้อว่าคำ ฝรั่งเอาน้ำเกยได้ซื้อใบ มือนั่นละงานบุญบังไฟฝรั่งเปิดไปได้บ่น้ำเต็มเต็ม คอยฟอดฝรั่งอ่อนซ้อนลายมาถามใกล้ๆ
คุณผู้เขาขอ
what is your name ภาษาอังกฤษข่อยก็พ่อเป็นเดีม เลยขอลายเส้นเป็นภาษาฝรั่ง โอ้ยลืม ก็เลยดังมาตั้งแต่มื้อนั้นมันลืมแล้วบ่ได้ทวนเดี๋ยวที่เล่นสิทวนให้ <coughs> มือซอบนเศร้าลูกสาวหลา ลูกสาวหลาหน้าหาตรงขอมือซอบนเศร้าพะนะ
เออเอาจัดไปจัดไปเพลงไหนก็ได้
เอามือซอบนเศร้า
เข้าให้
จ้ะ
อันที่เงียบจังหน่อย <laughs> หมู่เจ้าจัดโลดเด้อข่อยสิเฮ็ดอันนี้
ไหน
เขาขออันสมบัติ
หลายแก่สมบัติ
<laughs> เขาบอกว่าคาเทียตายไปเอาวัคซีนเขาสิได้สมบัติ พร้อม
เอามือซอกคนเสาจ้ะตามคำขอเนาะ จากภายนอก
เขียนเว้านำเพิ่นแน่ลูก แม่กำลังอันนี้อยู่นั่นล่ะซุมเพิ่นอยู่ตาราง แม่สิเฮ็ดอันนี้จ้ะ สิเขียนอันนี้แหละไว้อันใด ให้ป้าป้ามาขอ
เสียงซอซื่นแต่คนยืนสีเศร้ากว่าซอ ลูกตาบอ อยู่ข้างซอที่พ่อ ยืนสี มือซอเดินซ้ายดนไปเงยไป ยามใดหยิบซอขึ้น สี น้ำตามือซอ ก็ไหล ลูกน้อยร้องจ้า ได้เวลาเด็กน้อยอยู่ลุ่ม ร้องไห้ร้องห่ม ปนเสียงซอแสนสะเทือนใจ กอดลูกสีซอบอกที่พ่อสิบอกไปใส่ จะเลี้ยงลูกน้อยคอยใจ ด้วยซอที่พ่อเป่า สี อาภาสิ้นดีเป็นนักดนตรีตกยา ครอบครัวลำบากเมียก็ มาพรากจากนี้ เสียงซอแววหวานซาบซ่านทุกดวงฤดี แต่ใจคนสี กำลังจะแตกสลายมือซอคนเศร้า กับลูกเต้าขี้โมกเล่ม เล ห้องให้โย เวลาซอฟังพ่อกรีดสาย ฝากเสียงสอนนี้ถึงหญิงคนที่ใจร้ายกลับมาหาลูกได้ไหม กลับมาหาคนสี โซ มือซอคนเศร้า กับลูกเต้าขี้มูกเล่มเล ห้องให้โย เยเวลาซอของพ่อกรีสาย ฝากเสียงสอนนี้ถึงหญิงคนที่ใจร้ายกลับมาหาลูกได้ไหม กลับมาหาคนสี โซ ผ่านไปแล้วมือซอคนเศร้าลูกหน่อยตามเมียแน่
โอ้ย
ขอบคุณครับ
ซึ่งสุดยอดเลยครับเนาะถือใจแฟนเพลงเลยครับผมผู้อยู่ข้างหลังครับนะครับเพิ่นก็ขอทั้งอุ้มลูกตามเมียนะครับผมน้ำตาขาล็อกนะครับ
จ้า
คุณพี่ขอมานะครับผม
สาธุ ครับ
เนาะ ครับ เพลงนี้อยู่ในใจเลยหญิงน้อยนะครับลูกสาวหลานหน้าหาธงวานะครับ
เออ <laughs>
ซึ่งคักซึ่ง <chuckles> ขอบคุณ34ล้านดวงใจด้วยครับเด้อที่มาเป็นกำลังแรงใจอยู่ในตอนนี้นะครับเนาะมากับทักทายกันเด้อนะครับผม
ครับ
อย่าลืมกด love กดไลค์แล้วก็อย่าลืม ช่องปอยฝ้าย มาลัยพรด้วยนะครับเด้อผมวางลิงก์ YouTube ไปแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาม่วนกันต่อนะครับผมกับบทเพลงที่อ้ายปอยฝ้ายเพิ่นสิจัดให้นะครับ
เอาเพลงย้อนยุคจากเพลง
ครับ
สักครู่สักครู่ เพลงย้อนยุค ปีเท่าไหร่ล่ะ ถ้าผมเป็นเด็กน้อยผมเต้น ครับ ไปแล้ว ฟังครับเพลงย้อนยุคแต่สมัยเป็นเด็กน้อยคุณละ
โอ้
ลืมพี่หรือยังเล่าน้อง จดหมายที่เคยใส่ซองส่งให้น้องเดือนแล้วผ่านมา ทำไมไม่โต ไม่ชอบก็จงตอบมา จะได้ไม่เสียเวลาคอยตั้งตานับวันนับคืน หรือจะมีแฟนใหม่หรือยัง ปล่อยให้พี่เฝ้า รอเฝ้ารอคงมันควันยืน ถึงได้มองผ่านพี่นั้นสุดแสนกล้ำกลืน ไม่นึกว่าแม่ควรยืนจะกลายเป็นอื่นเสียแล้วละเนื้อ อกเลย ดูสิเคยรักกัน น้องช่างมาแปรผันจากฉันไป แล้วหรือ อย่าลืมเสียเรา พี่เฝ้าแต่คิดถึงเธอ อย่าให้รักละเมอ เพราะเธอเป็นคนเปลี่ยนแปลง จำคืนนั้นได้ไหมน้อง วันเพ็ญเดือน12พี่และน้องลงลอยกระทง ตั้งอธิษฐานจะรักกัน ให้มั่นคง พึ่งรู้ใจ